สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขุสุกคนเดอ้อสบายดีเดอ้อพี่น้องสบายดีสวัสดีวันนี้สาวปีใหม่กลับมา,บาจากประเทศไทยแล้วพี่น้องหลังจากเพิ่นไปอยู่ไทยมาโดนเนาะพี่น้องเพิ่นกะกลับมาอะไรเนาะหลายเดือนแล้วพี่นลายเดือนเติบได้เพิ่นไปมื้อน,นี้เฮาสิมาตำส้มตำกินพี่น้องแล้วก็สิทักเท้าอีหยังว่าเพิ่นว่า ถามถามข้าวถามข้าวเนาะสัมผัสสัมผัสเท้าปีใหม่พี่น้องเหมือนบาสุกมีคอนเทนต์ก็คือสาวปีใหม่เป็นเป็นเป็นอ่าคนที่ได้แฟนคนไทยเนาะพี่น้องคุณรู้สึกดีใจไหมเลยแฟนคนไทยดีใจแห้งพี่น้องดีใจแห้งจะทิ้งก็ยังวิ่งวะก็คืออันเดี้ยวเหล่าเรื่องเหล่าก่อนจังหน่อยนะพี่น้อง บา่าวซุกกับปีใหม่นะเป็นไอเน้องกนันเนาะเอือยน้องถ้าปีใหม่เป็นเอือยเนาะลูกเอือยลูกน้าะคอยเป็นร้านปะคอยเป็นร้านสาวปีใหม่ก็คือ,อพ่อของสาวปีใหม่ฮะเป็นน้องชายของแม่บา่าวซุกเนาะเอ้ยเป็นน้องชายของพอ่อแม่บ่าวซุกพี่เนาะแล้วไงก็คืออันเป็นญาติชางแม่บา่าวซุกเนาะจะเลยแบบว่าอันเพื่อนไก่กันเลยก็ หน้ำกันมาแต่น,น้อยพี่น้องกันใหญ่มากน,น้ากันเน,นาะซาซาไหเกิดก่อนบาซุกปีหนึ่งพี่น้องเป็นซาหบาซุกสาหาะตอนนี้สเจ็ซาเจห,หา,า,า,หา,ายนะกันเกิเออากบาุกซาหอด3าแลพี่น้องถามอะไรมือนีเพิ่งจะได้กลับมาบานพี่น้องปีเก่า ว่าทนี่น้องมีมีอันนี้กับละลานบาสุกิการสวัสดีจ้าสบายดีคุณจ้าจ้าวันจักยิงสามจะคือมือนี้เขาจะมาสัมผ่าสาวปีใหม่เนาะว่าการมีแฟนคนไทยอ่ามันดีอยู่บ่หรือว่าแนวไรแนวไรเนาะเหล่าสุฟังเนตีหรือว่าสีภาพคำสา อันนั้นไปถามส่วนโตซะเนาะพี่น้องถามว่ามีแฟนคนไทยดีบรอกอ,อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอเล่าก่อนคือซาวบิมายหันเพิ่นไปได้แฟนคลินจังหวัดระยองพี่น้องจังหวัดระยองอยู่อำเภอบ้านสางมันบอกอำเภอบ้านสางเนาะเอ,งอาง่ายๆคือหันซาวบิมายเพิ่นเฮหตยูทูปพี่น้องแล้วก็แฟนเพิ่นหันเบิ่งคลิปเนาะ <Yeah. S 1> ดูคลิปแล้วก็ ชอบสาวปีใหม่ก็เลยมาจีบพี่น้องกก็เลยทัมามาจีบแล้วก็มักสาวปีใหม่เนาะเป็นยังแล้วคือมักเจ้าเจ้ากี่หลายปันโมโหพึ่งกันจะเออเจคยถามเนาะว่าทำไมถึงรักปีใหม่เออชอบอะไรในตัวปีใหม่เคยถามอยู่บปล่โมเนี่ยใจหนาสิแบบว่าเห็นในความที่แบบว่าเขาไปเมื่อหน้าแล้วก็เก่งนะเขาอาจจะบ่เคยเห็นแบบ ละมากแบบซื่อๆเนาะแต่งตัวบ้านบ้านกินกัยข่าวปีใหม่เพื่อนกะอันเคยบอกบาสุกเนาะแต่ก่อนเพิ่นว่าเั็นเพิ่นเพิ่อนหันมาคนไทยหลายกว่าคนลาวบาสุกเคยทานแล้วเอ้าสมมุติปีใหม่มีแฟนระหว่างคนลาวคนไทยนึกจะเอาไปปีใหม่คนไทยเพิ่นว่าคนไทยเพิ่นว่าคนไทยมันเป็นสเปกเพิ่นหะนะเพิ่นก็ได้อีลีเนาะพี่เนาะ เบื้ังนชาตมันจะย่งเนยหน่อยคลิปนี้ว้าพื้นพี่จอนิจักหน่อยนเด้อแฟนซับยังไงื่อจอนเนาะเป็นอะไดคขบกับคนไทยอ่าดีดีแน่ไรเนี่ยขอดีหว่ะอันนี้มันกะอาสิบด้ว่าว่าเมสาร่วมคนไทยทุกคนเด้อพี่น้องอาติแบบเป็นแข่พี่จอนิเนาะกะอาจสิเป็นแบบว่า เป็นคนที่แบบว่าง่ายๆนะง่ายๆในทีนี้ก็ไม่หมยถึงว่าเวลาทีเวลาทีแบบว่าแต่ละคนเห็ุผิดพลาดเขาเจากับสิบวันแบบสิบบวคอยหายกันนะยังสบายนีคนสบายๆกับกับโบเซิงว่าคนใจเย็นนะแต่แบบว่าเวลาเขาเห็ุยังผิดพลาดเหตลของฮักหรือว่าเห็ุยังผิดพลาดกันแล้วแต่นะเขาสิบวคอยแบบหายกันหรือว่ายังไม่จะ เล็กๆน้อยๆ,ๆกับปล่อยไปจะเทีน่ะจะถามต่อนะคุณหง่ะคือคำถามกับติถามยังแน่ทำม,มาถามมา,าแรกๆไพจีบไพก่อนพี่จอนนี่ทักมานนก่อนมแม่แม่จีบเจ้าแม่โดนบอสจัดจังแบบมามั่นใจว่าเออแล้วมามาลีหรือว่ามาลินมายังขนะับกะใส่เวลาโมโดนไหน แม่น <Man. S 2> เรากะแสดงออกเลยว่าว่าฮักเขาแท้์นันนุนนี่แม่นแบบว่าเราเป็นคนที่แบบว่าแสดงออกแบบแ<อ>สดงออกให้เขาหูหล้วนนะแบบจริงใจจริงจังเลยเนาะแมบบ่นตอนเจอกันทัพอีส์เขาบริขินยังเขาคิดว่าอเออ,อไออันนี้แล้วก็เป็นแค่เอฟซีทั่วไปคือเขาเคยมาเหรีบาทนาะงหันแหลกแล้วก็บริ<อ><อ>ขินบริแบบว่าซิมกักแล้วเป็ยังไงตอนนั้นเนี่ยเขาก็คิดแค่ว่าเออเอฟซีมาเล่นเข้ากบบต่างๆทัพเข้าแบบว่าในานนำที่เขาเห็ุคลิปเหตุยูทูบนะ แต่พอคุยไปคุยมาเราก็แสดงออกว่าเออเราจีบเราอียังค่ะจริงจังเนาะ<ม>คือแต่ก่อนเรามาพี่จอนนี่เรามาบาสุกเกะเสียอแล้ว่าเออเราสิมาอันนี้จริงจังกับปีใหม่บอบัดมาบัดน,นี้พี่น้องเอยเลาก็แบบจริงจังเนาะตอนนี้กัาสาวปีใหม่เิ่นก็หน่าจะแบบเลยส้างอนาคตน้ากันเลยนะว่างแพนอนาคตกันแบบว่าวาดไว้แต่ว่า,วาอยากอยู่ไสอยู่ลาวหรืออยู่ไทย แต่วันหนาที่อยู่ไทยเนาะเพราะว่าตอนนี้สาวพี่ใหม่เพิ่นเห็ดเทือนอยู่ทางระยองแหละเนาะแต่อยากอยู่ล่าอยู่ไทยสาคัญ่เจ๋าแม้ว่าครับบัตรปลายชีวิตหันคิดว่าอยากอยู่เล่านะเออแต่ว่าตอนนี้มันก็อยู่ล่าไม่ได้เพราะว่ามันจะเข้าเสดเบียบอีสังฮะนนะแต่ว่าคิดว่าอนาคตค่ะบัดบัดอายุหลฟ์ไลา์ค่ะอยากอยู่ลเพราะว่าอยู่บ้านเฮามันยากบ้านเนาะ ปะลายอะแต่ว่าขันเท่ามีเงินเกษียณกับได้อีล็อกขันอยู่บ้านน้อบัดเอาง่ายๆเลยว่าเขาโบอยากเทียบเบลเลยอะนะอันอยู่ไรโบอยากเ็ดเทียกแล้วงที่แต่ว่าตอนนี้ก็อยากอยู่พี่น้องอยากอยู่จ้าทักน์ศรีมาเหตุก็จิมยังกินโดยเฉพาะเขามีแฟนคนไทยมันก็แห้งหยาค่ะนะโบคือคนเหล่าคือกับคนรังไปหยาอีกแบบหนึ่งน้องพี่น้องจะเป็นไงทีว่าโสดีเนาะพี่น้องเนาะทือว่า นับ่ระสบดีแล้วเพินเปรียบเทียบระบางแฟนเพิ่นกับสาวเป็ใหม่กันต่างกันลายนะอันนี้บอกความจริงเนาะที่ใหม่กับเป็นแบบสาวบันบานนะแต่ว่าพี่จอนนี้แฟนสาวเป็ใหม่เราเป็นคนที่แบบ่าอัน่ท่านะกับแล้วเบียกงานดีเนาะนาที่การงานแล้วดีตอนท่านะกับธรรมดาบนแดงด้วยบนแดงยังไงแต่ว่าแล้วกางแต่ว่ามีเบียกมีเบียกที่ดีกว่าพวกเฮากันเนาะแต่ว่าเขายังมาเหลือเข่านะแม่นเนาะ หายากเลยคนที่สิบแบบาอันนี้นะมาเหลือเขากันนะหนึ่งหนึ่งแม่พันแต่ถ้าทำมาดีบ่อกกันแล้วแต่ว่าข้าหมักแบบไหจริงจริงแล้วขันข้ามีแฟนคนเล่าคือกันกขันข้าหมักแบบใส่ชีวิตแบบบา้านเขากัดีข้ขาวหมาักใส่ชีวิตแบบไปๆไปม,ามากๆกับที่ว่าคนไทยก็ดีแล้วจะ่้อาสิบบาบาสุขิบว่าอ่าไทยไดีเล่ากับ กันเนเาะพี่น้องแล้วแต่ว่าเฮาสิเข้าใจกันเรื่องความหากักกันเนาะเออแบบกิัขาจะเท้าแบบวบบ่าอันเข้าใจกันเป็นเ,เซฟโซนให้กันแล้วก็ดีเลยเนาะพี่น้องซาตีบได้อยากได้บ่าผัวคนไทยอยากได้เด้อพี่น้องทักมาจีบก็คือสาวปีใหม่เนี่ยต้นปลายสาเหตุสาวปีใหม่ได้ผัวคนไทยก็มี FC ทักมาหาคือบ่มีคนทักมาเนี่ บอมันหายาดไมคนสิจริงจังคนทักขมอืดหรอนอคนนั้นคนนี้คนทักนาแต่วคนไทยคนเราทักมาก่ว่าคนจริงจังหยาครจริงจังน้ำหอยาเลยเด้นี่ยผมียังลายน้ำพ่นออกมาสัมผัสสาวไปไมามเยี้ยงอีกติเอาดีนะที่รทามคถามอันนั้นเนาะพี่กก็เป็นเล็กน้อย เป็นบ้านสาวเี็ใหม่เออไข่เบากับพั่วเบาสุปพวกน้องน้ดหน่อยครับเป็นเิ็กน้อยครับเป็นหมู่กันสาวๆซวน้องหน่องหมู่กันโอถยพวกนีงจังได๋ก็ต้องมีแฟนก่อนกูกูนี่คือเสียบาร์มี่ร่หลังหมู่บ่พี่น้องตะกี้เฮาพะนันก็เลยว่าสู้สู้คิดว่าไผสิได้แฟนก่อนหมู่สิได้ผัวก่อนหมู่สิแต่งงานก่อนหมูอีบอบลองมาบักนิดหน่อยสามมาบักสุปสุดท้ายนี่กูสาวเี็ใหม่เพิ่นว่า จะดต่าสาวใหม่เนาะได้ก่อนหมู่ะจะม,า,มา,านข่อยได้ก่อนจะม่มสือเบียแอนสบายบาบอ,อิ้อออ้้้้้้้้้ไ้้้้้้้้้้้้้้้้้้น้้้้้้อ้ั้้้้้้้้้้้้้้้้้ง้้้้้้น้่้้้้้้้้้้้้้้้่้้้ง้น้้นน้้้้้น้้้้้้้้้้้เ้้้ แจกป่มีแฟนต่างประเทศก็สิอยากอยากลหลายอย่างพี่น้องต้องมีเงินหลายๆลายเพราะว่านันนุนนี่เนาะหลายอย่างโอ้ยมากอะไรกิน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 มีแฟนอยู่ไกลแล้วนี่ ามปีใหม่แต่งขอยกัชาหลอกอแต่งแข่งกันโบหูคือกันบีคนมาจีบเลยมันหยามันหยามคนทีมาลำบามันฮะเาอยู่บนนอกเลยมยามันหยาจเกิดมากันย่งหยามาเด้อพี่น้อง่ะบ่อีไว้บาก ซาบะบีประยูพี่น้องเพิเข้าไปในเมืองเาจะมากินตำสมนะเนาะี๋ยวขึ้นขั้นทามออกก็จะทามซาบบีใหม่ไปเลยแต่ว่าตอนนี้ค,ดคึดบอกคึ้นบ้างตีทานยังวะใคอไม่รู้จะคึยังไงาสาบีได้นะีบเปล่าสาีส่เก่าพน้ าอยากแล้วพี่น้องคนจะมาจริงจังเนาะมนส่วนรักเขาไม่แต่แบบมาหยอกมาหยอกอะไรกัแรกๆก็บมเหานยลกันหนาตาดีนะนู่นนีออ่สนใจอ,อายคุยกันน้อยนึงกันนี้นบเดรักจริงหวังแต่งหาอยากักวงกัมนี่เนาะเห็นอีเนารสีส้าไหลพุนมาแต่งสที่ดูเ ไปยังไงอยู่ขนแตงเขาเขาจะเตะเหรอไหมคะบางแม่เขาจะตอกเดาะมาเด้อพี่หนุ่มปวดหนิปวดตงอ่ะเอามามาทำมันเนี่ย ได้ครับไปอยู่ได้ตามสี่เดือัครับหลายลค์ตัวเพราะว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเปีปีเนาะขนาดเที่ยวไปเที่ยวมาละัเดียวนันอปีไปลองเบิร์นพี่น้อง่กับีว วบายความสะดวกสบายมันกับง่ายอยุ่ก็แล้วแต่ข้ามักแหละเบาแล้วกันรบรับคอยกับยูบานท่ากก็ดีใช้กระไรเนาะคนแ่บนั้นยูวานข้ามันกับมีหมูมี่ย่างร้านก็งหมูนป้งพุข้าวโมีไคแป้งพุงแล้วกับมี่ขนมร้ายหร้ายกวยละเอ๋ยุกหนองร้าย

หอแต่ว่าสองปีแต่ปลกันแอว่ประมาณสองปีตอนอี้สองปีแล้วนะหอแต่บะเพาเพราะว่าเคยคุยกั็เล่ากับก่อนที่เราสีมาลาบอีกดีขนาดสนใจต่ตอนคุยกันประมาณสปีครั โบ้ได้คืดโบ้ได้ฟันพี่น,อน้องเอ้ยภาษาอัมีแฟนคนไทยตอนสัใจะกดกันกับพุกปังเลยสัจจะแบบใครเป็นคนขอแฟนพี่จอนนี่เป็นแฟนกันหนูนะคะมึเคยวะพี่จอ <c oughs> นนี่เขาคอยเป็นแฟนแต่ว่าคอยบอกแล้วว่าไปคืดดูให้ดีก่อนค <c oughs> ด,ดีเดีด๋วยว่จิมม่โก,ก้เขาคอยวะเออประมาณน,ามานั้นยงงจนนะพี่ เงินดาวเพือรับได้จนรวยไม่เกี่ยวขอแค่เข้าใจกันเนาะนี่เอาว่าเมียเนไ่นี่ห้เอาเมียเนนะมู่มก่ตนสเด้อกินตสเด้อข่ากัน ือผู้ขอยั่งซือซื้อมากลลวมาตำกินคนเดียวมีไฟกินน้ำเสฉได้น้ำกินกินยังกับเสะม่เคม้่หรอได้อแม่ก hey, ินไปกินไป น้เขาบริจุมน้าเนาะขุนะขึ้นเหรอขุขบุุมันเป็นเสงเสดายแล้วขุญเนี้ยเง้ยวสมุดปลาจะแต่งงานจะแต่งงยุแล้วสิแต่งย่แล้วคันี้ คือสิญญาเนาะทะเบียนสมรสเนาะเบียนสมรสเงินเข้าว่าเป็นแฟนเกิอสิ่ห้าเงินจดทะเบียนได้เนาะป็นแฟนจุดสี่บาทตอนั้ตงแต่งนี่ละอยู่ไทยก็ไรเว้นได้เนาะต่งแต่งกับแตงซื่อจะถ่ามทำมาจดทะเบียน่ะสี่าจดอยู่ไทยหมายจะไงไงตัวเราาเสียงเงินไ แต่เนียพี่น้องเป็นงินเป็นแสนนงินนม่งประจ้างแต่ว่าถึงไม่ใช่เห็นอ่ะกินไปกินไปน่งมาด้วยกองคุจะบอกกวา่ได้เป็นจังเลยสองมึงนั่งได้จิบ ช่วงพี่นะ้อรังที่หม่เป็นบะัาที่นะั้นผมก็ได้กินเยอย เป็นบ่วอยากกินเผาขนได่กินแน,นวกินแบแนวกินแบบบแสบบัแสบเคมเค็แห็งกินอะไรขวานะเช็ดไม่เค็ดพิเศษจะเกือแห่งนะักแหลนะ

นี่เห็บไหมมันแค่เป็นจะไดในของนอกไม่กระทเราค่ะพอเพียวจ้ะนครต้องดิ้นดียงนี่นะทำไมเขาไมนจะกินนะคุณสิตใจเด้อ มึงกินบี้มันอนมขึ้นมขึ้นจังท้กินแบบเดียว่าไอเหัวกับหัวใส่แม่อีนครับห้อัตรวาลของเพ่งบถือห้องบัถือขี้พี่น้องผู้ใดห้องบัถือี้อผู้่าอยู่บ้านเนี่ยห้อง่บตถือขี้หัวกนมันตเนี่ยกเพา Ồ, ốm ốm, ớt ớt, nhỏ, ngon, cua, mô Mua bà này mua đầy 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 đẹp Cảm ơn Ừ này kiến cho Cảm ơn, bà này kiến cho Cảm ơn, bà này kiến cho Bà nha, bà này kiến Như ý, ý tí, ý dỗ, các ưu anh, cản đi Như ý, ý tí, ý ขอไปหน่ะแต่น ah ี้กินเ้อหมือข้าแล้วตเชิดนาเบตเชปีใหม่วกินเอั้เอ่ดวัก่อนยอ่านทม้ินปลาที่น่อคิดเากันยาเลยเนาะวัอนี้ก็มาซ้ำผ่าจ้าปีใหม่ แฟนคนไทยพี่น้องเอ้ยดิจาเป็นเด็กน้องขับมาจีเปนเด้อพี่น้องคุณมาคนไทยกันก็ถอยปกติแปอยู่้องปม่โีิจ่าจะปีใหม่หลายฟนใหลักชนะอันนั้นมันนาะงหลักชนะอันนั้นมันนาอหลักชนะพายอัี้โอ้ยขาวเดี่ยงแน่ก็ดื่อบุญแน่เดี่ยงเอาหลาหเี่ยงเอาคุก าวข้างบ้านเนี่ยแตุ่ขได่สุขว่ามีความสุขตอนเขามีแฟนเขาถว่าโอ้กูเป็นสดกูก็มีความสุกดีเอามีแฟนดีมันก็ดีแต่เนาะพี่จานื้อันอยู่ยหรอพี่นือกอยู่สยิงกี้พายช่คี้้าีน่ะตอนคบกันาหั จักมังเสือผ้ออาดสีบริเวดแบนักคือเห้องนะบริเแบบบริษัตากแดดขึอนห้อกทางกัจปชุกกปีิบหปีสิปีปาีนะทาัปีเาเชี่จะก่อน บรรยาาครอบครัวอด,ดีดีกับพี่เน่อ,อยบัตรดาวกอแกกับโบแจ๊กเนี่ยกับเสด็จปิดคลิปแล้วนเนาะคลิปนี้ยะแหละเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะยินดีกับสาวบใหม่เด้อร์เขาเป่นโชคดีกับทางที่เพิ่นเลือ,อกเนาะได้แฟน,แนาทางฝั่งไทยก็ดีเนาะพีเนี่ยคือว่าดีเลยแหละ ก็จะส่ไปีบเนอดหลายดอกตีบบบได้แบบแบบนด้นแบบแนีเจาดีเป็นมังงะแต่ว่ามันจะมีคูตืน้อีกต่อไปนเตินงบ้านอ็กต่อไปุวาคีระจ้ไดนผูบ่าวมาขอสิบล้านบาทเจาตี๋ฟูบ่าวไมาขอสิบล้านบาทขันมากมาปั๊บ8ปบาท แต่ผ <One input> ู <p> ้บ <istles> ่าวเท่านะเ่าไปแห้งค่ะเดี่ยวมาจะสอปีนะซับทำไมกับเด็กน้องเอ้าเดันจะกินยังเดกไม่น้อยเบื่อหนอย่ปากมันไน้อยออกแหมบิ้งมึง่ะมันบอแอบมันแอบเป็นแกะออกได้ปากว่าถนงจมืดจกเข้าไปแกใสไ้ไวๆค่ะ จา,าพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย